สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสไตล์เจ๊นงค่ะ เพื่อนๆ จ๋า มันตกคักตกแน่เพื่อนๆ เอ้ย บ่เห็นว่าทางกลับบ้านนะคะ มืดตื้อๆ เลยนะคะ เพื่อนๆ จ๋า บรรยากาศดีเวอร์เลยนะคะ ดีจริงๆ นะคะ ดีจริงๆ นะคะ บรรยากาศนะคะ โอ้ย ฝนนี่พอไป มาตกคักตกแน่เลยเพื่อนๆ บ้านเพื่อนๆ เป็นคือบ้านสไตล์เจ๊นงบ่นะคะ โอ้ย เบิ่งติล่ะเพื่อนๆ บ่เห็นหนทางนะคะ ตกแฮงแฮง ตากผ้าไว้คือสิบ่ยั้งดอกเพื่อนๆ เอ้ย คันบ่มีคนเก็บให้นะคะ เบิ่งแนมเบิ่งเอา บ่ต้องทำมาหากินนี่หยังดอกเพื่อนๆ จ๋า แฮงปานนี้เนาะเพื่อนๆ เนาะ เฮ้ย จะมันตกคักตกแน่นะคะเพื่อนๆ เอา ก็ไว้ค่อยพ้อกันใหม่นะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวต่ออีกว่าเจ๊นงสิไปเฮ็ดอีหยังให้เบิ่งเนาะเพื่อนๆ เนาะ <laughs> ตามไปเบิ่งต่อเพื่อนๆ จ๋า มุนอุ้ยปุ้ยนะคะ ก็ไปฮอดเฮือนโลดเพื่อนๆ สิพอกระเทินเนาะเพื่อนๆ เนาะ จัก 2 นาทีก็พอเนาะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะคะ โอ้ย ตาย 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 แฮงคักแฮงแน่แต่อีพ่อข่อยเอ้ย เอ้ย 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 เจอนะเอ้ย เจอ เจอนะเอ้ย บ้านสไตล์เจ๊นงก็มีแต่ป่ายางเพื่อนๆ จ๋า ป่ายางล้วนๆ เลยนะคะ แทบจะแนมบ่เห็นอีหยังพุ้นละ ซุ่มหม่องนี้นะคะ ซุ่มหม่องนี้จะมีแต่ป่ายางนะเพื่อนๆ เด้อนะคะ มีแต่ป่ายางพารานะคะ เบิ่งติล่ะ แนมเห็นหมู่บ้านเจ้าของเพื่อนๆ เอ้ย ฝนตกแฮงหลาย เบิ่งติล่ะเพื่อนๆ อันนี้บ้านสไตล์เจ๊นงเพื่อนๆ จ๋า <laughs> บางหันหยุดแล้ว มาสิลาเพื่อนๆ มาฮอดนี่มันตกแฮง อยากเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆ เบิ่งอีกเนาะ ตาย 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 แทบจะไม่เห็นถนนเลยเหมือนกัน อุ้ย จะเป็นคักแน่ๆ เพื่อนป่ายาง เป็นตาย้านเนาะเพื่อนเนาะ โอ้ยเนาะ บรรยากาศเพื่อนจ๋า บรรยากาศดีจริงๆ เลยเนาะ จะบรรยายนะคะ บรรยากาศเนาะ พอดีมีรถมอเตอร์ไซค์คันนี้อยู่ข้างหน้าเนาะเพื่อน สิอยู่ประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะ โอ้ย บางทีละแนมบ่เห็นหมู่บ้านนะคะ ตกคักตกแน่โพดนะคะ บางทีละ บางทีละ เดี๋ยวเจ๊นงสิเอารถขึ้นบ้านเลยเด้อเพื่อนคันนี้ โอ้ย เพื่อนๆ จ๋า คลิปนี้ที่มีไว้ส่ำนี้แหละเนาะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวรถขึ้นบ้านเขาสิเอาขึ้นบ่ได้นะคะ เจอกันใหม่เด้อเพื่อนๆ เด้อ คลิปหน้า EP หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำเด้อเพื่อนๆ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะคะ อุ้ย ฟ้าแจ้งแล้วมอดวังนี้นะคะ สวัสดีค่ะ